ผ้าห่มมีหลายชนิด คุณลูกค้าจะเลือกผ้าห่มแบบไหน ขึ้นอยู่กับลักษณะผ้านวม ผ้าแพร ผ้าห่มไหมพรมหรือขนหนู ขึ้นอยู่กับอากาศด้วย ถ้าอากาศเย็นอากาศหนาว ผ้านวมอาจจะดูโอเค แต่ถ้าเป็นอากาศร้อนห่มผ้าแพรก็ได้ เป็นตัวอย่างผ้าห่มที่หยิบมาให้คุณลูกค้าได้ดูนะ ผ้าห่มนวมค่อนข้างนุ่มแล้วก็ฟูและเป็นที่นิยมในค่อนข้างมาก เรามีผ้าห่มด้วยกันสองแบบอย่างที่เห็นอันนี้นะฮะ เราเรียกว่าเป็นผ้าห่มนวมอเนกประสงค์ เนื้อจะไม่หนามาก แล้วก็จะมีผ้าห่มอีกแบบหนึ่งนะฮะ ผ้าห่มนวมหนานะฮะ จะทั้งผืนใหญ่แล้วก็หนา คุณลูกค้าต้องเลือกก่อนนะคะว่าคุณลูกค้าจะใช้ห่มท่านเดียวหรือสองท่าน ถ้าคุณลูกค้าใช้ห่มท่านเดียว คุณลูกค้าก็เลือกขนาดกว้าง หกสิบ นิ้วยาว แปดสิบ นิ้ว ซึ่งจะเป็นผ้าห่มนวมขนาดที่เล็กที่สุด แต่ถ้าคุณลูกค้าจะห่มสองท่าน หรือใช้กับที่นอนที่นอนสองท่าน ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คือขนาด เก้าสิบคูณเก้าสิบเจ็ด หรือขนาด เก้าสิบคูณร้อย ก็ได้ เพราะมันกว้าง เก้าสิบ นี่คือกว้าง เจ็ด ฟุตครึ่งเลยนะคะ สามารถห่มได้ตั้งแต่สองท่าน ผ้าห่มผ้าแพรเนื้อผ้าจะเบาเย็นสบายเวลาห่มแล้วแล้วพกพาง่ายค่ะ พกพาสะดวกคุณลูกค้า ซึ่งจะมีสองขนาดถ้าห่มท่านเดียวนะจะมีขนาด หกสิบ นิ้ว ห่มสองท่านนะคะ เจ็ดสิบสอง นิ้ว ผ้าแพรอันนี้ใช้ดีค่ะ ใช้ง่าย พกพาดี สีสันก็สวย ห่มแล้วเย็นสบาย คุณลูกค้าอาจจะเลือกเป็นผ้าแพรก็ได้ผ้าห่มไหมพรม ผ้าห่มไหมพรมอันนี้จะทำมาจากเส้นใยอะคริลิก หรือที่เราเรียกว่าเส้นไหมพรม เป็นเนื้อคล้ายๆขนหนูแต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อไหมพรม เนื้อจะนุ่มค่ะ จะฟู คุณสมบัติอย่างหนึ่งของผ้าห่มไหมพรมซักแล้วแห้งเร็ว พกพาง่าย พกพาสะดวก อันนี้คือผ้าห่มไหมพรม ได้รับการนิยมเป็นรีสอร์ทหรือโฮมสเตย์ ผ้าห่มไหมพรมน่าใช้ ผ้าห่มขนหนูอันนี้เนื้อจะเหมือนกับผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดตัวที่เราใช้ ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าฝ้ายค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีสองขนาด ถ้าห่มท่านเดียวก็จะเป็นขนาด หกสิบคูณแปดสิบ หรือกว้าง ห้า ฟุต แต่ถ้าห่มสองท่านกว้าง เจ็ดสิบคูณเก้าสิบ อันนี้ห่มได้ถึงสองท่าน เนื้อนุ่ม หน้าห่มก็มีสีสันให้คุณลูกค้าเลือก ผ้าห่มมีหลายชนิด เป็นตัวอย่างผ้าห่มที่หยิบมาให้คุณลูกค้าได้ดูนะ ขึ้นอยู่กับลักษณะว่าคุณลูกค้าชอบผ้านวม ผ้าแพร ผ้าห่มไหมพรมหรือขนหนู ขึ้นอยู่กับอากาศด้วย ถ้าอากาศเย็นอากาศหนาว ผ้านวมอาจจะดูโอเค ถ้าเป็นอากาศร้อนห่มผ้าแพรก็ได้ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ